เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ สำหรับข้อมูลทั่วโลกณเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เนี่ยนะครับ ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อสะสม สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คน เสียชีวิตไปแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้า คนนะครับ รักษาหาย เก้าแสนห้าหมื่นหกพันห้าสิบเจ็ด คน สำหรับประเทศที่สถานการณ์ค่อนข้างรุนแรงเนี่ยนะครับ อันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ ติดเชื้อทะลุเกิน หนึ่ง ล้านคนไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คน และเสียชีวิตไปถึง ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบแปด คน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สำนักข่าวต่างประเทศ บี บี ซี นะครับ ได้รายงานสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ต้องถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศชาติอีกครั้งหนึ่ง เมื่อมียอดผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมากกว่าชาวอเมริกันที่ต้องเสียชีวิตในสงครามเวียดนามที่เสียชีวิต ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ ศพแล้วนะครับ โดยจนถึงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนตามเวลาในประเทศไทยเนี่ยจำนวนผู้เสียชีวิตโควิด สิบเก้า พุ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ ศพแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับในสเปนก็ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน เสียชีวิต สองหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสอง คนนะครับ อิตาลีติดเชื้อ สองแสนหนึ่งพันห้าร้อยห้า คน เสียชีวิต สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเก้า คนนะครับ ทีนี้มาดูสถานการณ์ในประเทศไทยของเราบ้างนะครับสำหรับสถานการณ์ในประเทศไทยของเราประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสาม นะครับ วันนี้เนี่ยพบผู้ติดเชื้อ เก้า รายนะครับ ทำให้มียอดสะสม สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย แล้วก็วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ราย และรักษาหายแล้วเนี่ย สองพันหกร้อยหกสิบห้า รายนะครับ โดยยังมีผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สองร้อยยี่สิบแปด รายครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ของประเทศไทยเรานะครับ ก็ยังมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับ มีเพียง เก้า รายเท่านั้นนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ